คุณหมอครับประเด็นหนึ่งที่สำคัญที่ตอนนี้ความต้องการฉีดวัคซีนเนี่ยสูงกว่าไม่ใช่กลัวเหมือนก่อนหน้านี้แล้วถูกไหมครับ
ก็ถูกซึ่งการที่ได้การที่มีวัคซีนที่ มีประสิทธิภาพในการลดการแพร่กระจายเชื้ออย่างเช่นแอสตราเซเนกาเข้ามาได้เนี่ยนั่นเป็นความจริงเป็นยุทธศาสตร์ของเราที่จะทำให้ ปัญหาโรคโควิด -19 มันหมดไป เพราะตอนนี้เราต้องการให้ในสังคมเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันหมู่ก็คือ
ครับ
คนในสังคมนี้ฉีดวัคซีนที่มีประสิทธิภาพได้เกิน 80%
ครับ
ครับ
ทีนี้จังหวัดสงขลาเรา จนถึงวันนี้ครับคุณหมอครับเราหรือจนถึงสิ้นเดือนพฤษภานี้เราฉีดไปแล้วสักเท่าไหร่ได้ครับคุณหมอครับ
ที่เราฉีดไปแล้วเนี่ยตัวเลขถ้าให้ นึกออกมานะครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีตัวเลขอยู่เนี่ย
ครับ
จะประมาณ 15,000 คนนะฮะ
ครับ
ซึ่ง 15,000 คนเนี่ยจะเป็นกลุ่มประชากรความจริงอาจจะมากกว่านั้นแล้ว
ครับ
แต่ว่าแต่ อย่าขวดตัวเลขนี้เลยเพราะว่า
ครับผม
ตัวเลขผมอาจจะไม่อัปเดตอาจจะต้องถามจากเจ้าหน้าที่คนอื่นนะฮะ
ครับ อีกทีหนึ่งครับผมครับผม
แต่ว่าจำนวนหมื่นกว่า 20,000 ที่ฉีดไปเนี่ยมันเป็นการฉีดซีโนแวคซึ่งฉีดในกลุ่มประชากรที่เป็น แพทย์ด่านหน้าเป็นพยาบาลเป็นบุคลากร ทางสาธารณสุขที่ทำหน้าที่สอบสวนโรคหรือว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเช่นเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจที่ต้องมาสอบสวนโรคด้วย
ครับ
กลุ่มนี้เนี่ยก็คือได้ซีโนแวคไปแต่ว่าซีโนแวคเนี่ยประเด็นก็คือมันฉีดไปแล้ว มันหวังผลเพื่อที่จะทำให้ไม่ป่วยหนักหรือไม่เสียชีวิตมากกว่าได้เข็ม2ไปเยอะแล้วเกือบหมื่นแล้วเข้าใจว่าเข้าใจว่างั้นนะครับเข้าใจว่าได้เกือบหมื่นแล้ว
อ๋อครับ ครับ
ในจังหวัดสงขลาแต่ก็นั่นแหละ
แล้วพี่น้องอสมล่ะครับคุณหมอครับ
อสมนี่เข้าใจว่าได้เริ่มมีการทยอยแจกจ่ายไปอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันครับ
ว่าได้เท่าไหร่แล้วใช่ไหมครับ
ครับไม่แน่ใจว่าได้เท่าไหร่แล้ว
ครับทีนี้ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งคุณหมอครับผมดูตัวเลขจาก ที่ลงทะเบียนหมอพร้อมครับคุณหมอครับ คนสงขลาลงทะเบียนจองคิวทั้งหมด 203,280 คน นะครับ
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยข้อมูลที่ทราบเนี่ยเห็นว่าเดือนมิถุนาเนี่ยสงขลาจะได้ 51,907 รายจะได้ฉีดที่เหลือก็เป็นสิงหา 70,000 กรกฎา 70,000 แล้วก็กันยา 3,000 กว่าคนถึงจะครบที่ลงทะเบียนไว้ทั้งหมด 200,000 กว่าคน ตรงนี้หมายถึงว่านั่นหมายถึงว่าเราได้โควต้า
ครับนั่นคือประมาณการ
จากส่วนกลางจากรัฐบาลจาก มาแค่นั้นใช่ไหมครับ
เรื่องเกี่ยวกับโควต้าจากส่วนกลางนี่ความจริงมัน ถ้าในทัศนคติของผมผมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง
ครับ
คือตอนนี้เนี่ยก็เขาแบ่งไปตาม ปริมาณวัคซีนที่น่าจะได้แต่ว่าเข้าใจว่าที่กระทรวงสาธารณสุขมีการยื่นมือไปคุยกับ
ครับ
พวกบริษัทยาอื่นๆที่มีการผลิตวัคซีนขึ้นมาแล้วก็เจรจากันอยู่เนี่ย ตรงนั้น ถ้าโชคดีภายใน3 เดือนข้างหน้าอาจจะมีสต็อกวัคซีนยี่ห้ออื่นมาเพิ่ม
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดเป็นไปได้นี่ก็คือมันจะทำให้กระบวนการฉีดแล้วก็กระบวนการระบายสต็อกวัคซีนนี่ทำได้เร็วขึ้นมาก
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องจับตากันต่อไปแต่ก็อันนึงที่เป็น
ครับ
ที่มีผลอย่างมากที่ทำให้เราได้วัคซีนในจำนวนเท่านี้เนี่ยก็เนื่องจากว่าจังหวัดสงขลา ลักษณะการกระจายยังไม่ได้มากเท่าตรงพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑล คือถ้าเกิดมากขนาดนั้นแล้วเขาอาจจะผ่านวัคซีนมาให้เราเพิ่มแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาไปโฟกัสอยู่ตรงโซนภาคกลาง
อืม ครับ
ครับเพราะฉะนั้นแล้วก็
คือมองว่าความรุนแรงของการระบาดจังหวัดสงขลายังไม่ได้สูงมากถ้าเปรียบเทียบกับจังหวัดภาคกลาง อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วก็เอาเป็นว่า ตัวสต็อกวัคซีนที่มีการรายงานในตอนนี้เนี่ยที่บอกว่าจะได้เท่าไหร่เนี่ย ในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คงต้องจับตาดูไปแต่ว่าเราคงจะพยายามไม่ให้มันน้อยไปกว่านี้นะฮะ
ครับ
เพื่อที่จะได้ระบายวัคซีนได้ตามคิวที่ได้จองกันไปในหมอชนะครับ
อันนี้สบคจังหวัดสามารถ
ไม่ใช่หมอชนะหมอพร้อม
ขอไปจากกรุงเทพได้ไหมครับว่าสงขลาเราเป็นเมืองเศรษฐกิจสำคัญเป็นเมืองชายแดนเรามีความเสี่ยงเราขอจำนวนวัคซีนไปมากกว่านี้อะไรในที่ประชุมของจังหวัดเรามีการ เรียกร้องไปที่ส่วนกลางในประเด็นนี้ไหมครับ
ถ้าเท่าที่ผมรู้ก็คือมีการเรียกร้องตลอดครับ
ครับ
หลายหลายหลายๆช่วงที่ผ่านมาที่มีการฉีดวัคซีนในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์หรือกลุ่มอื่นๆที่มีความเกี่ยวข้องอันนี้เนี่ยความจริงเราได้วัคซีนมาเพิ่มจากสิ่งที่เราควรได้ ค่อนข้างมากอยู่เหมือนกัน ก็คือทางระดับผู้บริหารก็มีการเจรจากันอยู่ครับ
ครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็ถือว่าเราได้มาเพิ่มจากการที่เราไฟมาแล้วด้วยส่วนหนึ่ง ใช่ไหมครับ
ครับ ในความเข้าใจของผมนะฮะครับ
ครับ ครับผมครับ
อันนึงที่อยากจะประกาศว่าตอนนี้เนี่ยจำนวนคนที่ฉีดวัคซีนเนี่ยมีความต้องการเยอะแล้วก็วัคซีนที่ได้รับจัดสรรมาเนี่ย
ครับ
ยังต้องการเพิ่มจังหวัด ให้พิจารณาจังหวัดสงขลาเป็นกรณีพิเศษไงเพราะเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพื้นที่ชายแดนไง
ครับผม
เพราะเดี๋ยวนี้มันเล่นจัดสรรให้บางจังหวัดเยอะผิดปกตินะ
ซึ่งตรงนี้เราได้ให้ทางรัฐบาลหรือสปกที่นู่นได้ทบทวนหรือว่าเราได้ทำหนังสือขอเป็นกรณีพิเศษยังไงบ้างครับ
ต้องสบคเป็นคนทบทวนไงข้อที่หนึ่ง
ครับผม
สองเราได้ขอวัคซีนเป็นกรณีพิเศษไปบางส่วนแล้วแต่ยังไม่ได้รับการจัดสรรมานะ
ครับ
ก็เราทำสองทางไงเราทำทั้งสองทางไง
ครับตอนนี้ที่คนตกใจก็คือว่าเขาลงทะเบียนไปแล้วปรากฏว่าก็ต้องรออีกเพราะว่ามิถุนาก็ว่าจะไม่ได้ฉีดกันเพราะมันได้
แต่ทีนี้
ได้จำนวนมาไม่มากพอ
มิถุนาได้โควต้ามาห้าลงทะเบียน fix ไว้ที่52,000ผมส่งไปแล้วผมส่งข้อมูลไปแล้วนะ
ครับ
ทีนี้เราได้มาวัคซีนมาได้58,000จริงๆคนความจำนงเนี่ยนะ ทั้งอะไรนะคนที่ขอมาเป็นคณะเป็นอะไรนี่มีเยอะเลย
ครับ
เกินกว่าวัคซีนที่เราได้รับไง
ครับ
ทีนี้ ทางสงขลานี่เราก็ต้องการวัคซีนมากคือศักยภาพการฉีดของเรานี่ เราฉีดได้วันละ12,000 รายนะ
ครับ
ทั้งจังหวัด
ครับ
เพราะนั้นก็คิดดูถ้าคูณ20ก็เราได้เป็นแสนประมาณแสน
ครับผมปัญหาของเราคือทำไงให้ได้วัคซีนมาตามที่เราต้องการถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ครับต้องการ
ทีนี้ที่ผู้ประกอบการโดยเฉพาะในเขตหาดใหญ่หรือหลายๆภาคส่วนกังวลมากคือเราเป็นพื้นที่เศรษฐกิจเหมือนที่คุณหมอว่าครับแต่ว่า
จะไม่ได้รับการจัดสรรเหมือนบางจังหวัด
ถ้า มันจะกระทบไปหมดเลยถ้าสถิติเรายังเป็นแบบนี้เหมือนอย่างวันนี้
ครับผม
ที่เราขึ้นมาเป็นอันดับ <laughs> หนึ่งของภาคใต้อันดับ8ของประเทศอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้ครับพี่หมอขอบพระคุณมากครับผมครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ